พื้นแผ่นดินนี้มีชื่อว่าไทย ทุกหยดน้ำใจล้อมเข้าเป็นไทยสายเลือดเดียวกัน มีศาสนาและพระมหากษัตริย์ยึดมั่น มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เป็นมิ่งขวัญของชนชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวของชาติไทยเรา เหมือนด่างร่มเงาคุ้มเกล้าพวกเราให้ชื่นช่ำใจ ทรงแผ่เมตตาไปถึงไพรฟ้าทั้งเหนือและใต้ ดังพ่อแม่คอยห่วงใย ลูกรักอยู่ในอ้อมอกสวง บ่าวหลอมดวงใจ ของคนไทยทั้งชาติคือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหมือนเรามีพ่อแม่เดียวกันร่วมครอบครัว พระเจ้าอยู่หัวคือศูนย์รวมใจประชา น้อมเกล้าเคารพนบไหว้ทรงธรรม ทุกหยาดน้ำคำร้อยข่าวต่างพวงของช่อมาลา ด้วยจิตจงรักและภักดีของข้าบาทไพรฟ้า สละชีพเพื่อพระราชาเอาเลือดหลังทาเพื่อชาติไทย บ่าวหลอม ดวงใจ ของคนไทยทั้งชาติ คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเรามีพ่อแม่เดียวกันร่วมครอบครัว พระเจ้าอยู่หัวคือศูนย์รวมใจประชา น้อมเกล้าเคารพนบไหว้ทรงธรรม ทุกหยาดน้ำคำร้อยข้าวต่างพวงของช่อมาลา ด้วยจิตจงรักและภักดีของข้าบาทไพรฟ้า สละชีพเพื่อพระราชาเอาเลือดหลังทาเพื่อชาติไทย
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ดวงดีศรีวิชัยนะคะเมื่อสักครู่คือเบ้าหลอมดวงใจ
ครับผม เบ้าหลอมดวงใจครับ
ต้นฉบับจะเป็นไพรวัน
ของคุณไพวันลูกเพชรครับ
ลูกเพชรนะคะแล้ววันนี้พี่เอกพี่ดวงดีศรีวิชัยนะคะขับร้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ร้องแล้วมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็บางทีร้องออกไปแล้วมันทำให้จิตใจของเรา มันนึกถึงพ่อหลวงไปด้วยแล้วก็ มันบอกไม่ถูกบางทีร้องอาจจะเครือสั่นไปด้วยเพราะว่าความความที่เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่งยวด
ค่ะ อืม
นะครับก็ภูมิใจครับถึงแม้ว่าเพลงนี้จะร้องไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าด้วยใจศรัทธาด้วยใจเทิดทูนสถาบันก็ทำให้เรามีความสุขในการร้องเพลงนี้ครับ
ค่ะและที่ผ่านมาพี่ดวงดีศรีวิชัยมีการนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรคะ
เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าพระองค์ท่านนั้น เป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวคนไทยทั้งประเทศทั้งโลกตัวผมเองดวงดีศรีวิชัยนะครับก็
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนั้นมายึดเป็นแนว อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าคนไทยเรานะครับถ้านึกถึงพระองค์ท่านคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเราไม่โลภไม่หลงนะครับ พอใจในสิ่งที่มีและก็ทำในสิ่งที่มีโดยที่ว่าไม่เบียดเบียนใครนี่คือเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ซึ่งดวงดีศรีวิชัยนำมาใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะนะคะเรียกว่าพี่ดวงดีศรีวิชัยเนี่ยเดินตามรอยพ่อจนได้ดีนะคะบนถนนเส้นทางสายนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะกว่าจะเป็นดวงดีศรีวิชัยไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ
ครับ ลำบากครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะแต่ว่าช่วงนี้พักก่อนสักครู่ค่ะ
เบ้าหลอมดวงใจ ของคนไทยทั้งชาติ คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว